ใครอยากจะเล่นเข้ามาได้เลยนะ ห้องไม่มีรหัสจ้า อันนี้น่าจะเป็นโค้ดที่แบบสมบูรณ์แล้ว
พี่เปิดห้องอยู่เหรอ
เอามา พี่จะไปทางซ้าย
เฮลโลอะไร
อยู่ห่างๆกันหน่อยอย่ามาทางเดียวกัน
ทันไหม
จอจีมันอันตราย จอจี
เฮลโลเฮลโล
เนี่ยมันเสียไปหนึ่งจังหวะแล้วเนี่ย
อืมทำอะไร
ฉันบล็อกทางพี่คิด
ไป ไป
อ๋อ
แต่ไม่ทันแฮะ
ไป
เออ
ไป
น้องขอถามหน่อยได้ไหม
จ้า
ทำอะไรกันเนาะ
ได้
กำลังเล่น Mini World อยู่จ้า ไป
ทดสอบแมป
ไป ไป ทดสอบ map อยู่
ตอบหน่อย
เฮ้ยภูไปเร็วมากเลยรอบนี้ภูไปเร็วมากเลย
โอเคงั้นดูเมะต่อ
เออภูเริ่มถนัดแล้วภูเริ่มถนัดแล้วภูเริ่มถนัดไอ้จอจีเหยียบหนามจอจีเสร็จแน่
เฮ้ย
ผ่าน แล้ว
bye bye จอจี
ลองให้
bye bye จอจีครึ่งหลอดแล้วนะจอจีครึ่งหลอดแล้วนะ เออ เฮ้ยหยุดก่อนเพื่อความชัวร์ bye bye จอจี
ทำไมเหลือฉันอีกแล้ว
หยุดหยุด
เออ
เฮ้ยเหลือ3หลอดจอจีจอจี3หลอด
จิบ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 
จะทันไหมนั่นน่ะ
ทัน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเออโอ้โห
อ่ะพี่วินรูปปกพี่วินปกไป
เอาละด่านนี้แหละ
มาคลิกประตูคลิกประตูเลย
นะ
ต้องรอหมดเวลาก่อน
คลิกประตูเลยเข้าไปเลยก็ได้ถ้าผ่านกันทุกคนอะ แต่ว่าต้องคลิกทุกคนนะ จอจีมันบังอยู่อะพี่คลิกไม่ได้เออไป เฮ้ยเอาหม้อใกล้ๆสุดนี่แหละเรา save เวลาก่อน เกมโอ้ยพี่ได้ดาวกระจายอีกแล้วเฮ้ยทำไมพี่ชอบได้อันยากๆนี่วะเนี่ย1
เฮ้ย
2 1 2 1 2จริงๆแล้วมันจะที่เท้ามันจะมีไอ้เป็นเหมือนกับระเบิดแตกแปะออกมาด้วยนะถ้าสมมุติว่าเราแบบ
จอนล้มแล้ว
เออยากอ่ะ
<laughs> จอล่วง จอล่วงอีกแล้ว
กูได้สี่เหลี่ยม
เกลียดด่าน
กูได้เลย
เฮ้ยได้สี่เหลี่ยมสบายมา
อืม
ของพี่ภูง่ายอ่ะ
นานแล้ว
เฮ้ยภูไม่ได้สี่เหลี่ยมอ่ะ
ผ่านแล้วคิด
พี่ก็ใกล้แล้วพี่ก็ใกล้แล้ว พี่ก็ใกล้แล้ว
โอ้ด่านนี้ยากจัด
1 2 3 4เหลือจอนจีอีกแล้วจอนจีต้องไปฝึกมาแล้วล่ะ
รอที่ประตูแล้ว
จอนจีเปลี่ยนมุมมองเป็นบุคคลที่3จะเล่นง่ายด่านนี้พี่บอกเลย
จิบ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 
ด่านนี้เคล็ดลับคือมุมมองบุคคลที่3
เคล็ดลับเดินตามขอบพี่คิด
ใช่ หมุนเดินวน
เดินวนมีสี่เหลี่ยม
เดินวนเป็นวงกลมก็จะได้อยู่นะโอ้โนจอนจี หมดเวลาได้เลยเหลืออีก1ขีด
ไม่หรอก
เรียบร้อยหมดเวลาแล้วไปด่านหมีอีกแล้วโอ้ยพี่ตกอุ้ยเกือบอุ้ยพี่เกือบตกบันไดตายต้องการไก่ย่างเอ๊ะอันนี้ต้องการผลไม้โอเคผมต้องการผลไม้
มันตามพี่คิดอยู่ ตาม มันตามกูแล้ว
โอเคดีภูลากไปภูลากไป พี่จะไปเอาผลไม้
นี่ต้องการน้ำผึ้ง
โอเคน้ำผึ้งอยู่ในบ้าน ผลไม้เอาไปให้ตัวไหนวะ ตัวในบ้านหรือเปล่า
แล้วไก่ย่างกับเนื้อนี่ทำอะไรพี่คิด
นี่ไงเนี่ยพี่มีไฟอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างเอ้ยมันจะกินพี่
ไหนไหน
เฮ้ยพี่มาแล้ว พี่ได้คบไฟมาละ นี่ไงแล้วเราก็มาจุดไฟอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไก่มาย่าง ไอตัวนั้นมันต้องการไก่ย่าง
ตีแค่พูดน้องสาวอะ
ย่างไก่เหรอ
ใช่ วันนี้ไก่หมดเลยใช่ไหมโอเคสวย
ไก่มันเลยพี่ เดี๋ยวย่างวิวเลือดด้วย
ไปละพี่ไปละ
พี่คิดจะเพิ่งออก
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง ได้อยู่ได้อยู่
มันตามพี่คิดแล้ว
ได้อยู่น่าจะทันอยู่ จึ๊บพี่ได้ pickaxe แล้วแต่จังหวะเนี้ยพี่จะไม่รอดละ pickaxe อยู่ที่พี่ถ้าพี่ตายมัน pickaxe มันจะหล่นที่พื้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันตามพี่ใกล้จัง
เดี๋ยววิ่งไปรอให้
พี่ไปแล้วพี่วับ ล่ออะล่อมันอยู่แถวนู้นภูไปล่อมันให้มันวิ่งบนอยู่ทางนู้นได้ไหมเดี๋ยวพี่จะขุดทางนี้
ไม่กินบักเลย
ไม่ พี่ยังอยู่ เฮ้ยมันไม่ตามว่ะทำไมมันไม่ตามวะ พี่เข้ามาละ ภูเห็นเป็นยังไงอ่ะมันไม่ตามพี่เฮ้ย
มันไม่ตาม
มันยืนงงอยู่เฮ้ยไม่ต้องรอก็ได้บ้าง
เดี๋ยวรอให้
มันยืนให้
ไม่รอมันก็ไม่มาถึงไก่พี่
เฮ้ยทำไมพี่คลิกปุ่มไม่ได้
แต่
พี่บั๊ก
มันตามกูแล้ว
พี่เปิดประตูได้ละโอ้โห
มันตามกูอยู่
ไอตัวนั้นต้องการน้ำผึ้งถูกไหม
น้ำผึ้ง
โอเคโอเคมันเริ่มตัวเล็กลงละถ้ามันตัวเล็กลงมันจะเข้าบ้านเข้าอะไรได้ด้วยนะต้องระวังด้วย
อ้าว
เอาปลาย่างเอาปลาย่าง
คิด
เอาเลยเอาภูเดี๋ยวภูเก็บปลาย่างมานะเดี๋ยวพี่จะล่อมันไว้ตรงนี้ พี่ยืนล่อมันตรงประตู
ในไปย่าง ในไปย่างพี่คิด
ในตรงไฟ ย่างไว้อยู่ไม่รู้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเคไปเลยเดี๋ยวไม่นะภู
โอ้ย
ไม่ภู โอ้ยนี่ที่มันย่างไก่ไว้เยอะ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่
6วิรอก่อน
มันอยู่กับพี่
วิ่ง
ไปไปไป ขวาสองซ้ายสอง
วิ่งแล้ว
โอเคสวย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 เข้าไปหลบในบ้านเข้าไปหลบในบ้าน
ไอ้
ขวาสองจึ๊บจึ๊บซ้ายสองจึ๊บจึ๊บโอเคมันอยู่บนตะแกรงถูกไหมอยู่บนตะแกรงนะพี่กดปุ่มแล้วนะ
นอนก่อน
เฮ้ยพี่
อยู่ไหน มันอยู่บนนั่นแหละ
มันอยู่บนไอ้นั่นใช่ไหมพี่กดแล้วนะ
กดเลยไปคิด
เฮ้ยพี่กดปุ่มไม่ได้พี่เดินชนแม่งเลยเอา ได้ไหมวะ
ไม่ได้
ไม่ได้มันต้องกดแล้วพี่กดปุ่มไม่ได้พี่บั๊กเออได้ละได้ละ
อ้าวเรียบร้อย
เออ เตรียมตัวด่านต่อไป ลาก่อนเจ้าหมี เลือดมัน12,000นี่ขนาดมันลงลาวาให้มันแบบ ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย เออเอาละมาละ ไล่จับในป่าใหญ่เจอเลยครับทุกคนครับมาถึงเจอเลยเฮ้
อุ้ย นี่ฉลามชีวิต
ยครูไปต่อยมัน
อ้าวเหยียบ ที่ผ่านแล้วเหยียบ
เอาเหรอ
หญ้า
มีมีดอันนึงตกอยู่ใต้ต้นไม้ตรงโอ้ยพี่เหยียบหญ้า แย่แล้วพี่กำลังจะโดนพี่กำลังจะโดน โอ้ย โอ้โหเราเล่นในคอมมันแบบเสียเปรียบคนที่เล่นในมือถือ
โอ้ยตกใจ ดาวไปปักก่อน
<laughs>
อุ้ย ล่วง
ได้กี่อันแล้วอะ โอ้ยโอ้โหมันเกิดตรงพี่พอดีเลยอะ
ได้หนึ่งอัน
โห
เหมือนกันมันเกิดต่อหน้ามัน
jump scare เฮ้ยตัวตรงนี้ตรงนี้ เออ
อุ้ย
เออ ภูมีดาบกี่อัน
มีหนึ่งอัน พี่ฉลาง
<laughs> โอ้ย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 มันวิ่งไปทางประตู พี่กำลังวิ่งอ้อมมาด้านหน้าเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆพี่เนี่ย
ขาดหนึ่งอัน
เออ เออเนี่ยดาบตกอยู่ในพุ่มหญ้าหน้าประตู เออนั่นแหละภูไปปักภูไปปักภูไปปักเลยเออ
ไปแล้ว เอาแล้วตอนนี้อีกแล้ว
เอา แล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ที่เหลือหัวใจดวงสุดท้ายแล้วด้วย หนึ่งโอ้โหเหยียบอันแรกก็หนึ่งเลย หนึ่ง
ไปเหยียบมุมก่อน 0
โอเค 0 0 1 0ไป
1 0 0
ไล่ศูนย์ไป
0 1
เหยียบ
0
ตรงกลางนี้ได้รอบๆศูนย์เหยียบได้หมดเลย
0
รอบๆศูนย์จะเหยียบได้หมด
0 0
สู้ๆภูเดินไป
0
ภูเดิน
0
อีกโอ้ยศูนย์อีกศูนย์อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดินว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 นรอบศูนย์วนรอบศูนย์หาศูนย์ก่อน
0 1
โอเค เปิดทางให้กว้างขึ้น
อุ้ย
ทางให้กว้างขึ้น
อุ้ยเกือบแล้ว
อย่าเหยียบพลาดนะภูอย่าเหยียบพลาดเอ๊ะนั่นระวังระวัง เออ
นี่สอง
ไอ้หน้าภูเดินได้หนึ่งช่อง
หนึ่ง นี่สอง
ด้านซ้ายเดินได้ อันนั้นก็เดินได้เออ
ศูนย์ นี่หนึ่งเอาแล้ว
ตรงเนี้ยเหยียบได้
พี่ต่อ
นี่ไง สามช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้สองช่องอันนี้หนึ่งช่องอันนี้หนึ่งช่องอันนี้เหยียบได้ เออนี่ทางนี้เหยียบได้
พี่ข้างหลังหนึ่งพี่ข้างหลังหนึ่งนะ
อันนี้เหยียบได้เนี่ยนี่เหยียบได้อันนี้เหยียบได้ อันนี้หนึ่งช่องไอ้สองอันเนี้ยต้องมีระเบิดอันใดอันหนึ่งอ่ะอ๋อนี่อันนี้เป็นระเบิดอันนี้เป็นระเบิดเพราะฉะนั้นอันนี้เหยียบได้ โอ้โหสาม เจ็ดเป็ด
สองสี่
สองระเบิด
มัน
สาม
ทำไมทางมันไกลจังอะพี่
หนึ่งสองสามข้างหน้านี่ระเบิดหมดเลยไอ้ที่เหยียบได้มุมตรงนี้เหยียบได้ เออเลขอะไรพี่ยืนบนเลขอะไรเนี่ยพี่มองไม่เห็น
เลขหนึ่งพี่
เลขหนึ่งเหรอ
หนึ่งข้างหลังเปล่า
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งทำไมข้างหลังตรงนี้มันเป็นระเบิดแล้วทำไมตรงนี้มันหนึ่งอีกอันนึงอะ
แล้วข้างบนข้างหน้ามีระเบิดอีก
เอออ๋อใช่ใช่ใช่แสดงว่าข้างหน้ามีระเบิดแสดงว่าอันนี้เหยียบได้ เออสอง
เป็นสอง
อันนี้เป็นระเบิดอันนี้เป็นระเบิดแสดงว่าอันนี้เหยียบได้
เป็นหนึ่ง งั้นสอง
เฮ้ยทำไมแถวนี้ระเบิดเยอะจังเลยวะมันไม่ต่อเป็นศูนย์นะ อันนี้เป็นระเบิดแน่นอนอันนี้ต้องเหยียบได้
เวลา เวลาจะหมดแล้ว
อันนี้ต้องเหยียบได้
เวลาจะหมดแล้ว
ศูนย์มาแล้วศูนย์มาแล้วศูนย์มาแล้ว เออ
ยาวเลย
มันยาวไม่ได้มันระเบิดมันดักเราแล้วเนี่ย
หนึ่ง
โอ้โหมัน
ศูนย์ ศูนย์
ไม่ได้จริงๆเนาะ นี่ 12% ที่ยากไปต้องลดลงอีกนิดนึง
ยากพี่คิดยาก
เอาวะเวลาจะหมดแล้วภูไปแล้วพี่ไปแล้ว
นั่นหนึ่ง <chuckles>
เอาดิดูจะมีใครผ่านบ้างเฮ้ยผ่านโอเคผ่านอีกคน
พี่คิด ผ่าน พี่คิดผู้ผ่านแล้ว
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาปูมา
อ้าว
เดินตรงมาได้เดินตรงมาได้
อ้าว
มา ปูเข้ามาดิ ปูเข้าประตู มาทางขวา
ทางไหน
ขวาขวาตรงไปก่อน ยืนรอแป๊บนึงยืนรอแป๊บนึงข้างหน้า
ขวา ทางไหน
ขึ้นบน ไปทางทิศเหนือเอ้ยไม่ใช่ทางทิศเหนือเอ้ยทางทิศตะวันตกทางทิศตะวันตก
อุ้ย
โอ้ย ไม่ทันละ หลุมอยู่ประมาณนี้ กูหมดหรือยัง
พี่คิดผู้ล่วงแล้ว
ล่วงแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ <laughs> หัวใจหมดแล้วอ่ะ โอเคสรุปไม่รอด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มัน
ไม่หัวใจดวง
มีหัวใจอีกดวงหนึ่งเหรอ
อ้าวมีสามดวงอีกตัวนี่หว่า
ใช่ใช่ดวงแรกมันจะเป็น3ดวงไอ้สีน้ำเงินน่ะ ถ้าภูยังไม่เคยตายเอาภูเลี้ยวขวา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเอ้ย
<laughs> มันเกิดพอดีเลย
พี่คิด ขวาตรงหน้าเลย
ตอนนี้มันดักอยู่ทั้งสองตัวเลยอ่ะดักทั้งสองตัวเลยพอภูเข้าไปภูต้องลากมันกลับออกมาตรงระเบิดก่อน
มันไปไม่ได้แล้ว
ถ้าภูลงไปภูต้องลากมันกลับออกมาตรงระเบิดก่อน
ตุ๊บไปที่ขวาใช่ป่ะ
ขวาไม่ได้ขวาขวาได้ละขวาขวาได้ขวาได้ ตรงเลย ตรงมาแล้วก็ซ้ายซ้าย
ตรงเลย ซ้าย
ตรงไปตรงไปอีกตรงไปอีก
ตรงไป
หลุมอยู่ทางขวาแต่ว่ามันมีเฝ้าอยู่หนึ่งตัว เห็นไหมเห็นหลุมหลุมถอยถอยได้โอ้โหภูจะถึงแล้วอ่ะอีกนิดเดียว
ทางไหน เออ
โอ้โห
ยังมีหัวใจอยู่ยังมีหัวใจอยู่ ไปไหน
ตรงตรงตรงก่อน
ไปไหนพี่คิด
ตรง
อยู่นี่
ตรงตรง ไปข้างบน มันวิ่งไปละมันวิ่งไปละขวาได้ขวาได้ละขวาได้ละ
ทาง ขวา
ตรงไปอีก ตกลอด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 
ขวาให้ต่อ
ขวาขวา
เสียพี่คิดหาย
ขวาขวาขวา โอเคซ้าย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 
เนี่ยเนี่ย
ซ้ายตรงไปตรงไปตรงเอ้ย โอ้ no <laughs> มันบอสมันจะสุ่มเกิดไงมันต้องแบบ
ขวาขวาซ้าย
ถ้ามีคนช่วยดูอย่างเงี้ยมันก็จะพอสู้ได้แล้วเนี่ย โอกาสเกิดมันเยอะอยู่นะมันยากอยู่เดี๋ยวพี่ต้องไปลด
พี่คิด
โอเค
พี่
ได้อีกเหรอเอ้ยได้อีกเหรอตรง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 ไป
ขวา
เราจะพูดยังไงดีอะบนบนบน ตรง ไม่ทันแล้วมันเกิดแล้วขวาขวาขวา
ขวา
ขวาอีกขวาอีก ขวาอีก ขวาอีกขวาอีกขวาขวาขวา
จุกจุกจุก
เอ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอ้ยลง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 เฮ้ยผ่านไปเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้โหแบบก่อนมึงจะหมดเวลาพอดี
เอ้ย เอาแล้ว
โอ้ เอาแล้วหัวใจดวงสุดท้าย
ก็มีคนเดียว
สู้ๆภู
เพื่อ
<laughs> อะไรวะโอ้โหไม่น่าเลยโอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปปรับโค้ดก่อนมันยากไปเอาง่ายกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่